สวัสดีครับ
รปภคนใหม่เหรอ
ครับผม
ฮัลโหลถิงรบกวนคุณเข้ามาหาผมที่ห้องทำงานหน่อยนะ ครับผม
บอสเรียกหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
รปภที่อยู่หน้าตึกเราอ่ะแกเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ใช่ไหมทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าแกเลยแล้วใครเป็นคนรับแกเข้ามาทำงานอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาเพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อเดือนที่แล้ว ว่าแต่เขาทำงานมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีแต่ผมว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นนะ
พี่ครับ ขวดเปล่าผมขอไปทิ้งให้ได้ไหมครับ รูปรอ วันนี้เก็บได้เยอะไหม เนี่ยตรงนี้ของพี่มีหลายขวด
ขอบคุณนะครับ
สู้ๆนะ
น้องรู้จักรปภคนนั้นด้วยเหรอ
อ๋อไม่รู้จักครับ ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านตรงเนี้ยเขาก็จะเก็บขวดไว้ให้ผมเยอะๆไม่เหมือนรปภที่อื่นผมแค่เดินผ่านเฉยๆอ่ะเขาก็ไล่ผมแล้ว
แล้วน้องเป็นคนแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่มีอะไรแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเลิกงานนะรบกวนคุณช่วยตามเขาเข้ามาหาผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ได้เวลาเปลี่ยนกะสักที
พี่คะบอสเรียกพี่ค่ะ
บอลเรียก
เข้ามา
ขออนุญาตครับ บอสเรียกผมมีอะไรเหรอครับ
อ๋อพอดีผมมีใบเสนอราคาจะรบกวนให้คุณช่วยดูหน่อยว่ามีปัญหาตรงไหน และรบกวนคุณ ออกความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะ
ผมเหรอครับ
ใช่
ผมแค่รปภ.ธรรมดาจะให้ผมดูใบเสนอราคา
ใช่คุณนี่แหละ
ก็ได้ครับ เอกสารไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า ราคานี้มัน ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเราเสนอไปบริษัทเราอาจจะขาดทุนได้นะครับ
พูดได้ดี ผมว่าคุณอะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ตำแหน่งอะไรครับ
ผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ฮะ ผมว่ามันไม่เหมาะกับผมครับ
ไอ้น้องชาย ผมรู้ว่าคุณอะเคยเป็นเจ้าของบริษัทมาก่อน มันจะเป็นไปได้เหรอที่นายจะทำตำแหน่งนี้ไม่ได้
ใช่ครับบอส ผมเคยเปิดบริษัทมาก่อน แต่ผมก็ได้ทำขาดทุนและปิดตัวลงไป ผมว่าผมทำไม่ได้หรอกครับ
ชีวิตคนเราอ่ะมันต้องมีล้มเหลวกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราอ่ะต้องอย่าหยุดที่จะทำ เก็บทุกความผิดพลาดอ่ะมาเป็นประสบการณ์ ที่สำคัญวันนี้ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณต้องอย่าหยุดศรัทธาในตนเอง เพราะคนที่มีน้ำใจมีความสามารถและความพยายาม ผมเชื่อว่าต้องกลับมามีบริษัทใหม่อีกครั้ง
ขอบคุณที่ให้กำลังใจและให้โอกาสผมครับ ผมสัญญาว่าผมจะทำมันให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมชีวิตคนเราอาจมีผิดพลาดและล้มเหลวกันบ้าง จงเก็บทุกความผิดพลาดมาเป็นประสบการณ์ของชีวิต และอย่าหยุดที่จะทำที่สำคัญต้องอย่าหยุดที่จะเชื่อมั่นในตนเอง ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ